Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one. Ole, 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 we are the Thunder Cross. Ole, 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 BURIRAM UNITED. Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one. Ole, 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 we are the Thunder Cross. Ole, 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 BURIRAM UNITED.
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งซึ่ง ผมเชื่อได้ว่าสำหรับ แฟนบอลชาวบุรีรัมย์เนี่ยทุกเกมเป็นแมตช์ที่สำคัญอยู่แล้วนะครับก็พรุ่งนี้เราก็ยังต้องไล่ล่าแต้มเพื่อที่จะตามคู่แข่งอย่างเมืองทองอยู่ โดยรวมนะครับสภาพทีมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ 100% ก็เหลือแค่ว่า วันพรุ่งนี้เราจะจบสกอร์ได้ดีหรือไม่ดีเท่านั้นนะครับถ้าเราได้ประตูไวผมคิดว่าพรุ่งนี้เป็นเกมที่มีสกอร์เยอะแน่นอนนะครับก็ขอให้ชาวบุรีรัมย์นะครับเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับมาให้แน่นสนามเลยแล้วก็พวกเราจะทำผลงานให้ดีแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
ทีมเราก็ซ้อมกันหนักครับ แล้วก็เรามีแมตช์มา แล้วก็พักตัวหลักๆเป็นบางคน แล้วผมก็มีส่วนหนึ่งในการซ้อม แล้วก็ เราซ้อมหนักมากครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ เต็มที่ร่างกายทุกคนฟิต เต็มที่เต็มร้อยครับ แฟนบอลกู 12 นะครับ มาเป็นกำลังใจให้นักเตะ และนักเตะจะเล่นแบบ 100% เกิน 100% อีกด้วยซ้ำไปครับผม
คิดว่าน่าจะพร้อม เพราะว่าเราน่าจะได้พักจากที่กลับมาจากเมืองจีน 2 วัน สภาพร่างกายก็น่าจะ ดีขึ้น แล้วก็ ชินกับอากาศร้อนมากกว่า <laughs> ไม่ค่อยชินกับอากาศหนาว ผมว่าทีมเราน่าจะพร้อมเต็มที่ครับ ก็ฝากให้ ส่งกำลังใจแล้วก็มาเชียร์ที่สนามเยอะๆเพราะว่าถึงเราแมตช์ที่แล้วเราจะแพ้มา แต่ว่า มันก็เป็นเกมเกมหนึ่งของ เกมกีฬาฟุตบอล ผมว่ากำลังใจครับดีที่สุดขอฝากให้แฟนบอลทุกคนเข้ามาชม แล้วก็เชียร์ให้ดังที่สุดครับ
สำหรับความพร้อมก่อนเกมที่เราจะเจอสงขลาแล้วก็ มันเป็นเกมที่เราต้องเก็บ3แต้มเพราะว่า ในลีกก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่า เราต้องตามเมืองทองที่ว่านำจ่าฝูงอยู่ ก็แมตช์นี้สภาพทีมผมว่าก็โอเคอยู่ครับเพราะว่าทุกคนมีความกระหายที่จะเล่นอยากเก็บ3แต้มฮะแล้วก็ คือ อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์เยอะอยากให้มาเป็นกำลังใจครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าแมตช์นี้ชนะก็มีผลต่อแมตช์หน้าที่ว่าจะเจอกับจีนที่ว่า ใน เกม AFC Champions League ครับ
ก็ความพร้อมก็ตอนนี้ก็พร้อมกันดีครับ ก็กลับจากจีนก็พักผ่อนกันเต็มที่ครับผม ก็ฝากให้มาช่วยเชียร์ ส่งเสียงดังๆครับ นักเตะฮึกเหิมเมื่อกองเชียร์ เยอะแล้วก็ส่งเสียงดังครับผมก็ฝากให้ มาช่วยเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเยอะๆครับผม
ส่วนตัวผมก็พร้อมครับ แล้วก็ เชื่อว่าจะเอา3แต้มให้กับบุรีรัมย์ได้ครับ แอนโทนี
อะไร
you ready next game in Songkhla tomorrow?
Yes, very ready.
3 point?
3 points.
Sure?
Sure. Absolutely.
ก็ขอให้กองเชียร์อย่าเพิ่งหมดศรัทธาพวกเราครับ ถึงแม้เราจะแพ้มาแมตช์ล่าสุด แต่ว่าพวกเราก็ทำได้เต็มที่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าในลีกจะสามารถคว้าแชมป์ให้กับแฟนบอลได้แน่นอนครับ
We're ready to get back on track, start winning again, get 3 points, and play the kind of football that we know how. Thank you.
ก็ผู้เล่นเราจะมีบางคนที่ล้าจาก เดินทางเรามีเวลาพักแค่2วันนะครับผมนะผู้เล่นก็ สภาพจิตใจดีนะครับผมถึงแม้ว่าจะล้าเป็นบางคนนะครับก็พร้อมที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้กับสงขลานะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่สำคัญที่ เราต้องการ3แต้มในบ้านด้วยนะครับผมซึ่งทุกคน รู้หน้าที่แล้วก็พยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เพื่อเอา3แต้มกลับ ไว้ที่บุรีรัมย์ให้ได้ครับเราเล่นในบ้านนะครับเป้าหมายอย่างเดียวคือหลีกเลี่ยงไม่ได้คือต้อง3แต้มให้ได้ในบ้านครับผม ด้วยศักยภาพของผู้เล่นแล้วก็ไม่มีใครโทษแบนนะครับผมไม่มีใครบาดเจ็บด้วยนะครับผมค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีคิดว่า3แต้มคงจะอยู่ที่บุรีรัมย์ครับผมก็ฝากถึงแฟนบอลชาวบุรีรัมย์ทุกท่านครับหมายเลข12ครับวันพรุ่งนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญโดยเฉพาะ Toyota Thai Premier League ที่เล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในส่วนของผู้เล่นและสตาฟโค้ชก็พร้อมจะมุ่งมั่นทุ่มเทในการเล่นให้เต็มที่เพื่อ เอาชัยชนะ3แต้มไว้ที่บุรีรัมย์ให้ได้ครับผม
วันพรุ่งนี้นะคะ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับสงขลายูไนเต็ดนะคะเวลา 6 โมงเย็นนะคะก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจนักเตะเราเยอะๆนะคะเพราะว่าแมตช์ที่แล้วที่เราไปแข่งที่จีนนะคะเราเก็บไม่ได้แม้แต่แต้มเดียวก็เข้าใจว่าแฟนบอลหลายท่านอาจจะ เสียความรู้สึกไปบ้างนะคะแต่ว่า วันพรุ่งนี้ แต่ก็เชื่อว่านักเตะทุกคนก็ทุ่มเทนะคะที่จะ เก็บชัยชนะในบ้านให้กับแฟนบอลให้ได้นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเรามีอีเวนต์นะคะที่ผู้เข้าร่วมประกวด Miss BURIRAM UNITED นะคะมาเก็บตัวที่บุรีรัมย์มาถึงเมื่อเช้านี้แล้วนะคะตอนนี้50 ท่านเดินทางมาถึง จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะพักค้างคืนกับเราที่นี่และวันพรุ่งนี้ก็จะมีการคัดจาก50 คนหรือ20 คนผู้ที่เข้ารอบ20 คนนะคะของการประกวด Miss BURIRAM UNITED ก็จะลงไปร้องเพลงเรามีเรานะคะในสนามกับแฟนบอลกับนักฟุตบอลด้วยนะคะเวลา 5:30 น.นะคะก็อยากเชิญชวนแฟนบอลนะคะเข้ามาร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ 20 คนของเราด้วยนะคะแล้วก็ ผู้เข้ารอบนี่ก็จะอยู่กับเรานะคะทำกิจกรรมในจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึง รอบสุดท้ายที่จะประกวดกันที่หน้าสนามไอโมบายวันที่ 13 เมษายนนะคะก็วันพรุ่งนี้มาชมกันค่ะว่า คนไหนสวยคนไหนอยากเป็นกำลังใจให้ใครนะคะพรุ่งนี้มาชมกันได้ที่สนามไอโมบายเวลา 5:30 น.ค่ะ
เป้าหมาย เราพูดชัดอยู่แล้วนะครับว่า เราจะต้องมีเฉลี่ย 2.5 แต้ม ต่อ 1 แมตช์ จึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถ เป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกในปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แมตช์ต่อไปเป็นแมตช์ที่ 4 นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องมี 10 แต้ม เราจึงจะ ไปสู่เป้าขั้นต่ำของการรักษาแต้ม งั้นวันพรุ่งนี้ต้อง 3 แต้มอย่างเดียว งั้นก็ขอเชิญชวนผู้เล่นคนที่ 12 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้มาช่วยกันให้กำลังใจกับผู้เล่นทุกคนนะครับ ความผิดพลาดที่เกิดจากการไม่สามารถเก็บแต้มได้ที่จีนเนี่ยก็ ผมคงต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนแต่ว่าสำหรับวันพรุ่งนี้ ไม่มีทางอื่นสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนอกจาก 3 แต้มอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนแฟนบอลทุกคนพบกันที่ iMobile Stadium พรุ่งนี้ครับ
เจ๋งโคตรโคตรเจ๋งโคตรโคตรเจอใครก็ยิงกระจายเก๋าโคตรโคตรเก๋าโคตรโคตรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ๋งโคตรโคตรเจ๋งโคตรโคตรลีลาเด็ดโดนทุกเม็ดนายแน่มากนายแน่มากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจ๋งโคตรโคตรเจ๋งโคตรโคตรเจอใครก็ยิงกระจาย